สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ค่ะ English Room by Krukaew ในห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษของ Krukaew สัปดาห์นี้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม Krukaew มีงานให้เด็กๆทำก็คือให้นักเรียนฝึกทักษะการพูดภาษาอังกฤษค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ บรรทัดแรกพูดว่าอย่างนี้ค่ะ Good morning everyone. Good morning everyone แปลว่าสวัสดีตอนเช้าทุกๆคน บรรทัดที่สอง My name is แปลว่าฉันชื่อ ให้เด็กๆบอกชื่อของตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น My name is ขวัญหทัยเหรียญทอง My name is ขวัญหทัยเหรียญทอง และบรรทัดที่สาม Today I would like to tell you about home. Today I would like to tell you about home แปลว่า วันนี้ฉันจะมาบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องบ้านค่ะ อ่าทวนใหม่ตั้งแต่ประโยคแรกนะคะ Good morning everyone. My name is ตามด้วยชื่อของตัวเองค่ะ Today I would like to tell you about home เด็กๆฝึกพูดทั้งสามประโยคนี้ให้ได้ก่อนนะคะ และต่อมาเรื่องห้องแต่ละห้องเราเรียนรู้ไปแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่าแต่ละห้องเรียกว่าอะไรบ้าง มาที่ห้องแรกห้องอาบน้ำเรียกว่า bathroom ห้องนอน bedroom ห้องนั่งเล่น living room ห้องส้วม toilet ห้องครัว kitchen ห้องรับประทานอาหาร dining room ต่อมาให้เด็กๆไปดูค่ะ ห้องแรก ถ้าเราจะบอกว่าฉันอยู่ในห้องอาบน้ำ เราจะต้องพูดว่า I am in the bathroom. I am in the bathroom. ต่อมาค่ะ ฉันอยู่ในห้องนอน I am in the bedroom. I am in the bedroom. ฉันอยู่ในห้องนอนนะคะ ต่อมาฉันอยู่ในห้องนั่งเล่น I am in the living room. I am in the living room. ฉันอยู่ในห้องนั่งเล่นค่ะ อ่า ต่อมาห้องอะไรเอ่ย ห้องส้วมนั่นเอง I am in the toilet. I am in the toilet. ฉันอยู่ในห้องส้วมค่ะ ต่อมา ฉันอยู่ในห้องครัว I am in the kitchen. I am in the kitchen. ฉันอยู่ในห้องครัว และฉันอยู่ในห้องรับประทานอาหารจะต้องพูดว่า I am in the dining room.
I am in the dining room ให้เด็กๆลองฝึกพูดนะคะ และให้เด็กๆไปที่ห้องนั้นๆ อย่างเช่น ห้องอาบน้ำ ห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือห้องอะไรก็แล้วแต่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเด็กๆไปอยู่ที่ห้องนอนของตัวเองใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะต้องฝึกพูดตามประโยคที่ครูสอนไปเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ต้องทำการถ่ายเป็นคลิปวิดีโอการพูดภาษาอังกฤษนี้ ส่งคุณครูในไลน์ห้อง หรือว่าไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ แล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย